สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือน้อยมังกรน้อยกันอีกแล้วนะครับ พามาดูที่นอนของน้องโกลเด้นเนี่ยครับ น้องหมา ตัวอ้วนผู้น่ารักครับนี่ครับ นอนอยู่บนโต๊ะ เขาชอบนอนบนโต๊ะครับ โอ้ดูสิ นอนบนโต๊ะเลยนะเราอะ ตัวอ้วนเชียว โอ้โห ว่าไงเล่าไม่ลงเลยเหรอจากโต๊ะเนี่ย ครับ นอนบนโต๊ะชอบนอนที่สูงครับ สงสัยหนียุง ทำที่นอนให้นอนข้างล่างไม่นอนครับอ๋อ จะลงใช่ไหม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยโชคดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ